สวัสดีครับ วันนี้อยากชวนทุกคนมาสังเกตเลขซ้ำที่เราเจอบ่อยๆ เช่น สองสอง สี่สี่ หกหก เริ่มที่เลข สองสอง เลขแห่งการเริ่มต้นใหม่และสร้างความมั่นคง ถ้าเจอเลขนี้บ่อยๆ จักรวาลกำลังบอกว่า นี่คือเวลาที่เหมาะสมในการลงมือทำสิ่งที่ตั้งใจจริง ต่อมาเลข สี่สี่ แทนความมั่นคงและการสนับสนุนจากจักรวาล เป็นสัญญาณว่าเราไม่ได้เดินคนเดียว จักรวาลอยู่เคียงข้างและช่วยให้เดินต่ออย่างมั่นใจ และเลข หกหก หมายถึงความสมดุล การเรียนรู้จากอดีต และการขยายพลังชีวิต เมื่อเจอเลขนี้ เป็นโอกาสให้เราปรับตัวและเติบโตอย่างชาญฉลาด สรุปครับ เลขซ้ำเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาณจากจักรวาล ให้เราสังเกตตัวเอง รับพลังดีๆ และเดินชีวิตอย่างมั่นใจ ลองสังเกตเลขที่เจอวันนี้ แล้วเปิดใจรับพลังดีๆ จากจักรวาลครับ